มาติดตามความคืบหน้าคดีอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพกพาอาวุธปืนที่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้สำนวนคดีถึงมืออัยการญี่ปุ่นแล้วนะครับ พร้อมนัดทนายความเข้าชี้แจงวันพรุ่งนี้ ก่อนที่จะมีความเห็นสั่งคดีครับ พลตำรวจโทประวุฒิถาวรศิรินะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเปิดเผยถึงกรณีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับถูกตำรวจญี่ปุ่นจับกุมที่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะครับข้อหาพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยบอกว่าตำรวจญี่ปุ่นครับได้นำสำนวนคดีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ส่งให้พนักงานอัยการญี่ปุ่นแล้วนะครับซึ่งอัยการได้นัดให้ทนายความของพลตำรวจโทคำรณวิทย์เข้าชี้แจงรายละเอียดต่างๆภายในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง ส่วนพลตำรวจโทคำรณวิทย์ครับยังอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจชิบะซึ่งตำรวจญี่ปุ่นสามารถคุมตัวได้ 48 ชั่วโมงและอัยการญี่ปุ่นครับมีเวลาในการพิจารณาสำนวนคดีได้จำนวน 20 วันก่อนจะมีความเห็นสั่งคดีว่าจะฟ้องหรือไม่นะครับ ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวถึงกรณีนี้นะครับว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าสามารถพกปืนผ่านการตรวจจากเจ้าหน้าที่ไปได้อย่างไรนะครับพร้อมขออย่านำเรื่องนี้ไปเกี่ยวข้องกับปัญหามาตรฐานสายการบินหรือว่า ICAO เนื่องจากขณะนี้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ไม่ใช่ข้าราชการแต่เป็นเพียงบุคคลธรรมดาที่จะต้องเคารพกฎหมายของไทยและก็ต่างประเทศเพื่อไม่ให้รัฐบาลนั้นเดือดร้อนครับ